皆さんこんにちは ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Foxky JP เรียนภาษาญี่ปุ่นแบบธรรมชาติ EP สอง ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมีการทวนของเก่าเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเรื่องที่เราจะเรียนใน EP สอง เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันแต่ว่าก็จะมีความต่างด้วย ส่วนจะต่างกันยังไงนั้น เดี๋ยวไปดูกันค่ะ กฎของเราเหมือนเดิมนะคะ คือดูภาพทำความเข้าใจกับภาพโดยที่ยังไม่ต้องกังวลว่าจะอ่านออกหรือเปล่านะคะ ภาพแรกจะเป็นของ อี พี หนึ่ง นะคะ สังเกตดูนะคะว่าในภาพนั้นเขากำลังทำอะไรนะคะ ออกเสียงตามค่ะ女は晩ご飯を食べています女は晩ご飯を食べていますต่อมานะคะ ผู้ชายกำลังทำอะไรเอ่ย ออกเสียงตามค่ะ男は水を飲んでいます男は水を飲んでいますต่อมานะคะ ดูว่าพวกเด็กๆเขากำลังทำอะไรอยู่女の子たちは本を読んでいますอีกรอบค่ะ女の子たちは本を読んでいますสามภาพแรกนี้เป็นภาพที่ให้ความหมายว่ากำลังทำจุดๆๆอยู่ อย่างภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงกำลังทานอาหารเย็นอยู่ ภาพที่สองเป็นผู้ชายกำลังดื่มน้ำ ส่วนภาพที่สามเป็นพวกเด็กผู้หญิงนะคะกำลังอ่านหนังสืออยู่ ดูภาพแรกนะคะของ EP สอง คำแรกค่ะ ดูนะคะว่าเขาชี้หาตัวเองนะคะวาตาชิ วาตาชิ หมวดนี้นะคะจะเป็นเหตุการณ์ที่จะทำแต่ยังไม่ได้ทำก็คือเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูรูปแรกกันค่ะ เห็นไหมคะว่าเขากำลังคิดว่าเขาจะแผนจะทำอะไรอยู่นะคะ ออกเสียงตามค่ะ私は日本料理を食べますอีกรอบนะคะ私は日本料理を食べますภาพต่อไปค่ะ私はビールを飲みますอีกรอบนะคะ私はビールを飲みますภาพต่อไปค่ะ私は喫茶店で本を読みますอีกรอบนะคะ私は喫茶店で本を読みますทวนกันอีกรอบนะคะ ภาพแรก私は日本料理を食べますภาพต่อไปค่ะ私はビールを飲みますและภาพที่สามนะคะ私は喫茶店で本を読みますย้ำนะคะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะ เป็นเรื่องที่แพลนไว้ว่าจะทำนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไวยากรณ์กันค่ะ ออกเสียงตามอีกรอบนะคะ私は喫茶店で本を読みますคำช่วยในภาษาญี่ปุ่นในประโยคนี้นะคะ จะมีอยู่สามคำด้วยกันค่ะ คำแรกคือคำว่าวะ คำที่สองคือคำว่าเดะ และคำที่สามคือคำว่าโอนะคะ ซึ่งหน้าที่เนี้ยก็คือแตกต่างกัน ซึ่งเราก็เคยอธิบายไปแล้วนะคะ อย่างคำช่วยวะเนี่ยจะคอยทำหน้าที่ชี้ประธานนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่อยู่หน้าวะก็คือเป็นประธาน ซึ่งในที่นี้ก็คือวาตาชิ วาตาชิแปลว่าฉัน ในที่นี้คือฉันเป็นประธาน แล้วฉันทำอะไรล่ะ อ่ะ แล้วเราก็มาดูตรง verb นะคะ verb ก็คือโยมิมัส ซึ่งแปลว่าอ่านหรือจะอ่านนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าจะอ่านอะไร ก็ให้มาดูหน้าคำช่วยโอนะคะ เพราะว่าคำช่วยโอเนี่ยเขาทำหน้าที่แสดงกรรมของ verb โยมิมัสนะคะ ซึ่งคำที่อยู่หน้าโอก็คือคำว่าห้อง เพราะฉะนั้นห้องที่เราเห็นเขาเนี่ยก็คือหนังสือนั่นเองนะคะ ห้องโอโยมิมัสก็จะแปลว่าอ่านหนังสือค่ะ เหลือตัวสุดท้ายนะคะก็คือคำช่วยเดะ คำช่วยเดะนะคะจะทำหน้าที่ชี้สถานที่ค่ะ เพราะฉะนั้นสถานที่จะต้องมาวางหน้าคำช่วยเดะนะคะ เขาก็จะบอกว่าอ่านหนังสือที่ไหนก็มาดูตรงคำช่วยเดะนะคะ ซึ่งในประโยคนี้เขาก็อ่านหนังสือที่ร้านกาแฟนั่นเองค่ะ ก็คือว่าเขาแพลนว่าจะไปอ่านหนังสือที่ร้านกาแฟนะคะ ต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ที่ขอเรียกว่าตอนนั้นแล้วกันนะคะ ตอนนั้นก็คือได้ทำไปแล้ว ซึ่งก็คืออดีตนั่นเองค่ะ ภาพแรกนะคะ私は日本料理を食べました。私は日本料理を食べました。สังเกตดูนะคะว่าอะไรที่มันต่างกันนะคะ ภาพที่สองค่ะ私はビールを飲みました。私はビールを飲みました。ภาพที่สามค่ะ私は喫茶店で本を読みました。私は喫茶店で本を読みました。ไปทวนกันอีกรอบนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอเน้นย้ำว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ภาพแรกค่ะ私は日本料理を食べました。ภาพที่สอง私はビールを飲みました。ภาพที่สาม私は喫茶店で本を読みました。เชื่อว่าหลายๆคนก็คงพอจะเดาได้ใช่ไหมคะ ทำความเข้าใจกับรูปภาพแล้วก็ดูจากไวยากรณ์ที่เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะคะ อย่าลืมเอาไปปรับใช้นะคะ แล้วกลับมาพบกับเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบธรรมชาติ อี พี ถัดไปกันได้นะคะ ใครชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาตาไอมาโช